Sorry ass D J.
ทุกคนเราขออนุญาตปล่อยไปถึง เจ็ดแปดล้านวัน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเจอกันว่าวขาไก่กับว่าวนก
เอ้ย
ติดเองจะรอได้แค่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์และไม่ได้คลิปอื่นจะไปเป้โว้ อยู่กับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนว่าววันนี้บังเอียดจะมาขึ้นว่าวตัวนี้ทุกคนดู
เอาแค่ตีก็ขึ้นแล้ว
ดูดูทุกคนว่าวตัวนี้บังเอียดชอบมากดู มันเป็นว่าวนกที่บังเอียดชอบมากทุกคน เอาอะไรวะ หนึ่งสองสาม เอาเชือกเลื่อนเหรอ เออ เชือกออกเลื่อนทุกคน งมเข้าไป เอ้ย เดี๋ยวนะทุกคนเชือกออกเลื่อน
ทำไมอ่ะทำไมขึ้นทันนั้นอ่ะ
เชือกมันเลื่อนตากล้อง โอเคเปิดแล้วทุกคนเดี๋ยวจะมาขึ้นว่านกตัวนี้ กับเชือกอันนี้ นู่นทุกคนตอนตอนแรกเราขึ้นว่าวเครื่องบินไปแล้ว มาดูกันว่าตัวไหนขึ้นที่สุดอีกคลิปนึงเราจะเปิดกันตัวนู้นเลยทุกคน
นี่
แล้วมีธนูด้วย
นิดเดียวพอ
ไปปุ๊บโอ้
เอ้ย
เย้
เย่เฉียวไหมพี่ปานไหนพี่ปานไปบนนะ
ไม่เกี่ยว
พี่ปานบนได้ไหมเห็นนะ
โอเค
บนได้ไหม
บ่ได้
จริงนะ
บุญได้อยู่ได้บุญ
บนได้แน่นะ
บ่ได้แน่
ปลาเก่งนะตัวนี้พี่ปานเออ
ไม่เป็นไร
เอาไปพี่
วันนี้พาไป
ปากแข็งแค่ไหนก็ที่ฟันถือมือเดียวหรอกเลย
ได้ เอาไปไปไป
แล้วคนบนมือร้อยนั่น
พร้อมไหม บน แล้วนั่น
เอ้ยบนร้อยว่ะ
โอ้ โคตรตึง อืม ตากล้องโอ้เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยแต่มันเออเออได้ขึ้นแล้วนะ
ฮะ
เฮ้ย
ฮะเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยแต่มันเป็นแบบนั้นทุกคน เดี๋ยวผมไปดูดิตรงไหนสายอกมันเลื่อนไหมทุกคน
ใจมันเลื่อนไหม
เดี๋ยวป้าดูก่อน
ทำไมพี่
เริ่มบอลใหม่นะ
ได้ได้ได้
สายเป็นไงพี่
ไม่รู้เห็นมันนี่อ่ะนี่อ่ะ สายมันหลุดเลย มันทำยศเหรอ พี่ป้าบนใหม่นะ
โอเค
มามา เดี๋ยวป้าดูก่อน นี่
ขึ้นทำไมขึ้นมันจะขึ้นจังซี่
โอเค
สวยนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง คิดได้ได้ มันคือ เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเลยทุกคนเฮ้ย
มันจะยาว โอ้ยลงมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
แรงด้วย โอ้ยลงมาแรงแล้ว
ไหนไม่เอาไปพี่ปอนเตรียมบุญ มาตายจากบ้าน พร้อมยัง
ถ่ายคนบนเอา
โอ้ย
อ้า อ้า
แหกแล้วแหกแล้ว ลมมันแรงมากทุกคนงั้นเดี๋ยวพอ
เอกเลย
ลมมันแรงเอาไม่อยู่ทุกคน ขึ้นได้เลยงั้น
บังกะลาบังกะลา
เต็มเต็มเราซ่อมได้เดี๋ยวซ่อมให้มา
หืม
เราใช้เวลาซ่อมแป๊บเดียวมึงงั้น มาดูกันวันนี้เราพาอุปกรณ์ทางการซ่อมมา
ได้ช็อตเด็ดอยู่
ค้างกันทีเดียวเลย
ใช่ เดี๋ยวเราจะให้ เอฟ ซี ดู มันนี่ฟันเหยียบตรงนี้ไว้ เดี๋ยวป้าจะซ่อมให้น้องๆดูแล้วเล่นได้ไหม เพราะเราเก่งอยู่แล้วเรื่องซ่อม
แหกเลย
ไหน
ค้างต้นไม้ทีเดียวเลย
มาดูแล้วว่าซ่อมแล้วมันจะเล่นได้หรือไม่ เหลือเชื่อเลยเนาะ เหลือเชื่อเลยพี่ปาน
เป็นไปได้ยังไง
มันเป็นไปได้ยังไง
ขึ้นดีกว่าเพื่อนเลยนะ
ใช่แล้วมันไปหาต้นไม้ทำไม ไม่เป็นไรมึงนั้นเรามีนี่อยู่ เรามีชุดส้มใช่ไหมพี่ปาน
ใช่
เดี๋ยวป้าตัดชุดส้มก่อน
เออทีเดียวเลย
ทีเดียวเลยเหรอ
ใช่ปะ ทีเดียวค้างต้นไม้
เออพี่ปานเหยียบไปนะ
จะ
วิธีการซ่อมว่าวแบบเล่นแบบชั่วคราวทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยติดกระดาษไม่แล้วทิ้งละ
โอ้โหพันนี้เลย
นี่ฟันดูใช่ ดูนะ นี่เป็นสูตรของบังเอียดเองใครจะทำตามก็ได้นะทุกคน แต่ว่าสูตรนี้คือแบบ แนะนำว่าใช้ชั่วคราวเท่านั้น อย่าแบบเอาไปใช้เป็นประจำนะทุกคน
ลอย
แต่ว่าไอ้สิวกันขึ้นมาเพื่อนสรุป
โรยนี่คือ
ดูยายป้าดู
โอเคทุกคน เดี๋ยวพี่ปาน
อ้าวไปแล้ว
ใจเย็นซ่อมชั่วคราวนี้ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ต้องอยู่เลย
ทุกคน ซ่อมชั่วคราวนั้นเนี่ย ติดกับเลยวางเข้าไป
ไม่หนักเหรอ
ไม่น่าทุกคน นี่คือเป็นวิธีแบบซ่อมชั่วคราว
เอ้ยสวยด้วยอ่ะ
อ่าเดี๋ยว อ๋อมองนั้นดูเดี๋ยว ซ่อมชุดชั่วคราวนี้ว่าจะได้ได้ผลไหม
ป้า ป้าเดี๋ยวรู้รู้ไอ้นั้นล่ะเดี๋ยวรู้รู้ค้างต้นไม้แหกเรา
เฮ้ยรุ่นนี้ไม่ค้างเลยพี่
ค้าง
จริงเหรอ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวรู้รู้แหกเหมือนเดิมใช่ไหมบางรัน
เฮ้ยไม่แหกแล้วนี่รอบนี้ปะตึงนะ
ใช่
คอยดู
ตึง
เชื่อไหมทุกคน
รีบปานเหยียบไว้
มาเลยเหรอ
ลมแรงมากแต่ว่าปลาว่าวมันกลับตัวไม่ทันทุกคนเมื่อกี้โอ้โหแล้ว เอฟ สิบหก ลูกไม่มีผลเลยมันสาย เอฟ สิบหก ให้ก็ดูหน่อย
ไอ้จะบอกนู้นโคตรนิ่งกริบเลยทุกคน
ยิ่งลมแรงยิ่งเล่นสบายแล้ว นิ่งจริงไหมอ่ะ
นั่นเหรอ
ทุกคน
ไม่นิ่งเพื่อมาเก็ตแล้วหันไปเลยอ่ะ
ฮะ โอ้โหลมแข็งไม่มีผล
นิ่งกิบ
มาทุกคนของเราอันนี้มีผลหรือเปล่า มาดู อันนี้เราซ่อมแบบชั่วคราวมาลันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะมีผลนิดหน่อยมาลัน ถ้าเราไม่ติดตลาดตรงนี้ เดี๋ยวมันจะมีผลนิดหน่อย โอเค หลุดไหมทุกคนว่า มา
ไม่แล้ว
มาดูกัน ซ่อมแบบมีผลไหมที่ปัน
ไอ้บ้านบน
นี่
ที่ปันเอาขึ้นไหมที่ปันไปบนเหมือนเดิม
เดี๋ยว ไม่ขึ้น
อือเอ้ยอะไร
เฮ้ย เอาที่ปันไปบน
เดี๋ยวครับต้นไม้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้แหกอีกหนึ่งกันแป๊บได้ไม่ได้
ไอ้ฟันตั้งบนนี่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันตรงนี้แหกอีกหนึ่งกัน
เดี๋ยวลูกลูกครับต้นไม้
ตรงนั้นแหกด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวมันจะ
แหกเยอะเลยนะเดียว
จะมีปัญหาทีหลังใช่ไหม ตรงนี้มันแหกนิดนึง
เดี๋ยวแหกนี่แต่ว่านี้แหกเยอะเลยใช่ไหม
นี่ตรงนี้นิดนึง
นิดนึงแค่นี้ก็เอาแล้วนะ
ใช่ โอ้ไม่ได้นะตรงนั้นนะมันเออนิดนึงนั้น นี่นี่ที่นิดนึงนี่ทุกคนนี่ เดี๋ยวพอมันโดนลมแรงมันจะไอ้หนู มันจะพังอยู่ไงไหมทุกคน
ใช่
โอเคพร้อมพี่ปันพาไป
ไป
เอาพี่ปันถือไปนะ
พี่ฟานว่าไงรอบนี้
พี่ปันถือไปถือถือเอวไป ถือหัวก็ได้ไป รอบนี้มาดูกันว่าจะอยู่หรือไป แต่ว่าช่วงลมพาเร็วมัน มันเก็บเอากับไม่อยู่
ใช่น่ากลัว
จริง แล้วก็มันอยู่แค่ต้นไม้ด้วยเนาะรอบนี้
ใช่
พาไปเลย
ว่าไง
พาไปเลย พร้อมยัง โอ้ โอ้โหโอ้แล้วเหรอทุกคน รอบนี้น่าจะอยู่แล้วทุกคนเหรอโอ้ย
โอ้ยขึ้นรอย
ขึ้นรอยได้เหรอ เห็นเลยไหมมึงลั่น
เออไปหลาไปหลาพี่ฟันไปได้หลาพี่ฟัน
โอ้โหพักแข็งมากมึงลั่น
ใช่
โอ้ย
ว้า
โอ้ยเห็นไหมมึงลั่น
เหมือนที่พี่ฟันแรงเลย
จริงเหรอทุกคนว่าคุณนะ เอาไหมเอาไหมที่บ้าน ลงไปยุคนี้
โอ้ย
ไปแล้วนั่น
โอ้
โอ้โห น่าจะไม่ไหวเลยมั้งตัวนี้
แม่ไม่โดนเรามาแหกอีกหนึ่ง
โอ้ย แหกอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
มันที่ใครอ่ะ
อันเราลงไปบอกแล้ว
มามายุ
ไม่เป็นไรมันนั่นแหกอีกนิดนึงแหกนิดนึง
ป้าบอกแล้ว
เราซ่อมได้เราซ่อมได้
แปดนาทีแล้ว
จริงเหรอ
เจ็ดเจ็ดสี่สาม
เออไม่ซ่อมแล้วกันนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าตัวนี้น่าจะไม่ไหวขอโทษด้วยเดี๋ยวมึงเอาไปติดลายใหม่ฝากกดไลค์แชร์ได้จะไปคลิปอื่นจะไปจะไป
ถ้า